นะ หมายด้วยนายเพชรมงคล ซึ่งต้องหาว่ากระทำผิดร่วมกันฆ่าผู้อื่น ร่วมกันพาอาวุธเข้าไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
ครับพี่
โดยไม่มีเหตุสมควร
ครับพี่
นะกรณีมีหลักฐานสมควรว่านายเพชรมงคล ได้หรือน่าจะได้กระทำความผิดที่มีโทษอัตราสูงสุด เพราะนั้นให้จับตัวนายเพชรมงคลเลขบัตรประจำตัว
ครับพี่ ครับพี่
1103100311732นะเชื้อชาติไทยสัญชาติไทยอยู่บ้านเลขที่
ครับพี่
หมู่ 5 ตำบลหนองบัวฟาน
ก็คือขอหมุนดู
แล้วพี่ขอเสื้
เขต
เปล่าหมุนดูเฉย
อที่ไม่ใช้อะ
อำเภอสามสะแกแสงจังหวัดนครราชสีมานะ
พี่ เอา
ครับพี่
โดยให้มีการจับส่งไปที่สถานีตำรวจนครบาลปทุมวันนะหมายตั้งแต่วันที่
ครับพี่
27 มกราคม 67 ถึง 26
ครับพี่
เราชื่ออะไรนะ
มกราคม 2587 นะ
อ๋อนี่
เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาในชั้นศาล
ครับพี่
2 มีสิทธิพบและปรึกษาทนายเป็นการเฉพาะตัว
ครับพี่
3 มีสิทธิ์แจ้งให้ญาติหรือผู้ไว้วางใจทราบถึงการจับกุมนะโอเคเรามีสิทธิ์3ข้อโอเค
ครับพี่ นี่ผมรอทนายมาแล้วผมคุยได้ใช่ไหมพี่